ดวงชะตาวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำพยากรณ์ชะตาโดยละเอียดสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวม วันแห่งความสมดุลทางอารมณ์ และการใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ดาวจันทร์สองซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน มีธรรมชาติที่อ่อนไหว และรับพลังงานรอบข้างได้ง่าย วันนี้ท่านจะรู้สึกถึงความขัดแย้งของพลังงานจักรวาลได้อย่างชัดเจน อาจมีอารมณ์ที่แปรปรวนง่ายเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามพลังอันแข็งแกร่งของดาวพฤหัสบดีห้าซึ่งเป็นมหาอุดนั้น ส่งผลดีกับท่านอย่างยิ่ง เปรียบเสมือนมีผู้ใหญ่คอยคุ้มครอง และเสริมสร้างสัญชาตญาณให้เฉียบคมขึ้น กุญแจสู่ความสำเร็จของท่านในวันนี้ คือการรักษาความสงบภายในใจให้มั่นคง และใช้เสน่ห์ตามธรรมชาติ รวมถึงทักษะทางการทูตในการเจรจาต่อรอง และแก้ไขสถานการณ์ที่ตึงเครียด ท่านคือนักการทูตในสนามรบ ที่สามารถเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรได้ การงานใช้ความอ่อนโยนสยบความแข็งกร้าว ท่านจะพบว่าบรรยากาศในที่ทำงานค่อนข้างตึงเครียด มีแนวโน้มของการกระทบกระทั่ง และการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรม แต่แทนที่จะเข้าไปปะทะโดยตรง ขอให้ท่านใช้ความสามารถในการเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นเครื่องมือ ท่านสามารถเป็นผู้ประสานงานที่ดีเยี่ยม หรือเป็นผู้ไกล่เกลี่ยความขัดแย้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเข้าหาผู้ใหญ่ด้วยความนอบน้อมและมีเหตุผล จะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี ไอเดียที่สร้างสรรค์ซึ่งเน้นการทำงานร่วมกัน จะได้รับการยอมรับมากกว่าแผนงานที่มุ่งเน้นการแข่งขัน ระวังการรับปากหรือให้สัญญาโดยไม่ไตร่ตรอง เพราะอารมณ์ที่อ่อนไหว อาจทำให้ท่านตัดสินใจผิดพลาด การเงิน รายรับจากความเสน่หาและรายจ่ายตามอารมณ์ การเงินของท่านในวันนี้มีความเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์และอารมณ์อย่างมาก มีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์หรือของขวัญของฝากจากผู้ที่รักใคร่เอ็นดู หรืออาจมีรายได้พิเศษจากงานที่เกี่ยวข้องกับบริการ ความสวยความงาม หรือการดูแลเอาใจใส่ผู้อื่น ในทางกลับกัน ก็มีความเสี่ยงที่จะใช้จ่ายเงินตามอารมณ์ หรือ emotional spending โดยเฉพาะเมื่อรู้สึกเครียดหรือไม่สบายใจ ขอให้มีสติในการใช้จ่ายทุกครั้ง หลีกเลี่ยงการให้ผู้อื่นหยิบยืมเงิน เพราะมีโอกาสไม่ได้คืนสูง ความรักความเข้าใจคือหัวใจสำคัญ สำหรับคนมีคู่วันนี้เป็นวันที่ดีในการแสดงความรักความห่วงใยต่อกัน การดูแลเอาใจใส่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ จะสร้างความประทับใจและทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน อารมณ์ที่เปราะบางของท่านอาจทำให้เกิดความน้อยใจได้ง่าย พยายามสื่อสารความรู้สึกของตนเองอย่างตรงไปตรงมาแต่นุ่มนวล สำหรับคนโสด เสน่ห์ของท่านจะโดดเด่นเป็นพิเศษ มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ ผ่านการเข้าสังคมหรือการแนะนำจากเพื่อนๆ คนที่เข้าว่ามีแนวโน้มเป็นคนอบอุ่น ใจดี และให้ความสำคัญกับความรู้สึก สุขภาพ ระวังระบบน้ำในร่างกายและอาการทางจิตใจ สุขภาพของท่านมีความเชื่อมโยงกับสภาวะทางอารมณ์โดยตรง หากจิตใจสงบ ร่างกายก็จะแข็งแรง แต่หากเครียดหรือวิตกกังวล อาจส่งผลกระทบต่อระบบย่อยอาหาร ระบบไหลเวียนโลหิตและระบบฮอร์โมนได้ง่าย ควรให้ความสำคัญกับระบบน้ำในร่างกาย ดื่มน้ำให้เพียงพอ และระวังอาการบวมน้ำ นอกจากนี้ควรหาเวลาผ่อนคลายจิตใจ เช่น การฟังเพลงเบาๆ การแช่น้ำอุ่น หรือการพูดคุยระบายความในใจกับคนที่ไว้ใจ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความหวั่นไหวและการถูกชักจูง อุปสรรคสำคัญของท่านคือความหวั่นไหวทางอารมณ์ที่มากเกินไป ซึ่งอาจทำให้ท่านถูกชักจูงหรือโน้มน้าวใจได้ง่ายโดยขาดการไตร่ตรองอย่างรอบคอบ พลังอุบาทของวันอาจเข้ามาในรูปแบบของข้อมูลเท็จ คำนินทา หรือการใส่ร้ายที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรง ท่านต้องตั้งสติและพยายามแยกแยะระหว่างความจริงกับความคิดเห็น อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ได้ยินมาทั้งหมดจนกว่าจะได้พิสูจน์ด้วยตนเอง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข เสริมสร้างความมั่นคงทางใจ การงาน ใช้ทักษะการสื่อสารที่นุ่มนวลในการประสานงาน หากต้องเจรจาเรื่องสำคัญให้ใช้ช่วงเวลายามมนตรี สิบสองนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ซึ่งจะช่วยเสริมเสน่ห์และทำให้ได้รับการสนับสนุน การเงิน ก่อนจะตัดสินใจซื้อของชิ้นใหญ่ให้ถามตัวเองว่าจำเป็นหรือแค่อยากได้ เพื่อป้องกันการใช้จ่ายตามอารมณ์ ความรัก จัดเตรียมอาหารพิเศษหรือหากิจกรรมเล็กๆ ที่สร้างความสุขร่วมกันกับคนรักในช่วงเย็น เพื่อกระชับความสัมพันธ์ การแก้เคล็ด ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่น บริจาคน้ำดื่มให้โรงพยาบาลหรือสถานสงเคราะห์ หรือทำความสะอาดห้องน้ำวัด จะช่วยแก้เคล็ดและทำให้จิตใจสงบขึ้น การสวมใส่เครื่องประดับที่ทำจากเงินหรือไข่มุก จะช่วยเสริมพลังของดาวจันทร์และทำให้จิตใจมั่นคงยิ่งขึ้น